Birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday
เย้
เอ๊ะ
โอ้ไม่ดับด้วย
ร้อนมือไหม
เหมือนเทียน
เอ้ยนะ
ไม่ดับเหมือนเทียนไม่ดับ
นี่นี่อาวุโสสุดอวยพรก่อน
เหมือนเทียนไม่ดับ
โอ้ไม่มีอะไรมากกูขอให้มึงผอมลงปีละ10 โล10 โล10
เหมือนพ่อกูเลย
ลองพ่อพาวมา
โลอะไรอย่างเงี้ย
ลอกพ่อกูมาหรือเปล่า
เฮ้ยเวลามีคนถามแบบเฮ้ยเพื่อนมีเพื่อนโสดป่ะกูจะแนะนำถูกไง
อ่า
เออตรงนี้
ลอกพ่อกูมาชัดๆเมื่อกี้
อีแต๋วมึงอ่อนกว่ากู
ขอก่อนหน่อย
อุ้ยพี่น้องกอดกันเพิ่งหากันเจอ
รวย
อ่ะจัดก่อนเลย
อ่ะรวยวันรวยคื
อ่ะจัดก่อนเลย
น สวยวันสวยคืน
พี่เดี๋ยวได้นี่ส่ง
พี่แตะพี่แตะแตะเหมือนกดน้ำอ่ะ
มีวันมีคืน มีได้มีวัน
ได้ทุกวันได้ทุกคืน
ได้ทุกวัน
คืนอ๋อ
อ๋อ ไปเอามาจากไหนจำก็ผิด
จบ ไม่จบไม่ได้เนี่ยจบไม่ได้จบไม่ได้
จบยังจบยัง สาธุยังจบยัง
ขอให้ได้ขอให้มีขอให้โดน
ตาคอ
นี่งาน
ไม่ช่วยกูไม่ช่วยนะกูไม่รู้
ทำไมไม่เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวาน เอาจะลากไปดราม่าไหมดูหน้ามันทำเหมือนจะลากไปดราม่า
ไม่ ก็
ก็
การงานรุ่งเรืองมีขอให้เจอหนทางที่ดีๆไวๆฝีมือมีทุกอย่างมีไม่ต้องอดทนกับอะไรให้มันนานๆเขาเชื่อว่า
อันนี้ไม่เหมือนอวยพรวันเกิดนะเหมือนสอนกูนะ
ไม่เขาเห็นฝีมือพาวอ่ะบอกเลยว่าถ้าพาวไปอยู่ที่อื่นพาวได้เงินเดือนเยอะกว่านี้ก็อยากให้แบบว่ามีอนาคตแบบว่ามีอนาคตแบบดีๆอ่ะเออโอกาสมันมีจริงแต่เขาก็ไม่รู้จักพวก3D ก็เลยแบบว่าช่วยไม่ได้ไง
งานเลยงาน งานเลยอะ มึงติดต่อ connection ด่วนมึงเรียนอยู่อะ มีป่าวะ ทำ 3D ออกแบบอยู่อะมีป่ะ
นั่นแหละ มีความสุขมากๆก็ช่วงนี้ก็เก็บตังค์ไปก่อนถ้ามีที่ที่ดีกว่าเราค่อยไปก็เก็บตังค์เล่นแชร์ไปเรื่อยๆ
อยากเล่นแชร์ด้วย
Thank you thank you
ให้กูยืมด้วยนี่
เขาอ่ะอยากจะบอกว่ากำลังจะทำรูปกล่าวว่า10 นาทีกูส่งนานนี่จุดเทียนโอ้ยบอยแล้วทำไม่ทันอ่ะ
จุดเรียนตรงไหนไปแชร์กันได้แชร์
น้องถ่ายวิดีโอ Happy Birthday to พาว
น้องมาอวยพรหน่อยครับ
อายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
น้องมาอวยพรหน่อยไหม
27 27
27
มาเดี๋ยวพี่ทาย
นี่แหละ สอบได้2 ล้านกูอยากไปเริ่มต้นชีวิตเลย
โอ้ยเอาเขาไปเลี้ยงสักมื้อหนึ่งนะ
เริ่มต้นชีวิตเลยพอยัง
จริง
ขอ
ตั้งต้นเลย
พอยัง
ขอบคุณรัสเซียสักรอบ
พอยัง พอยัง
พอละบ๊ายบา
บ๊ายบาย
อ่า
ยเจอกันปีหน้า